ถ้ามึงอยากได้เงินมากกว่านี้ฟังกูให้ดี กูพร้อมที่จะเปย์แบบไม่มีข้อแม้ ยกน้องสาวมึงให้เป็นเมียกู แล้วกูจะให้เงินให้บ้านมึงมากมายเลย เอาไหม
อะไรวะ
ว่าไงครับ
อารมณ์บ่จอย
ได้ยินอยู่
ฟังพี่ก้อยจัง ไม่รู้ไปคลังมาจากใคร
<laughs> ไม่ให้เลย กูขอซื้อก็ได้นะ เอา ไม่อยากได้
นี่ ถึงแม้ว่าผมจะจนแต่คนอย่างผมก็ไม่เคยคิดจะขายน้องกินเอาเงินของท่านคืนไปเถอะ เราไม่อยากได้
ถ้าขอซื้อดีๆไม่ได้เดี๋ยวกูเอาฟรีเลยนะเว้ย
พี่ราชัยระวังตัวนะ
อารมณ์บ่จอย ฟังพี่ก้อยจัง ไม่รู้ไปครั้ง มาจากใคร
ชีวิตไม่เคยก้มหัวให้ใคร
คิดสร้างเรื่องชาวนี่น้องสาวราชัย อย่าเข้ามาใกล้ เกลี้ยกล่อม ถ้าขออะไร จะให้ทุกสิ่งแต่มาขอ น้องหญิงไม่ยอมไม่ยอม
ขอไม่ให้
สกุลตลา ระวังตัว
เฮ้ยไอ้พระเอกหน้าอ่อนอย่าทำมาอ่อนกวนโอ้ย
กลับไปซะ
เดียวจะโอดโอยอับอาย อย่าทำอุ้ยอ้าย มาอ้อม หากคิดแรงร้ายเฮ้ยว่าทำอเลิศหากคิดแรงร้ายเฮ้ยว่าทำอเลิศเดี๋ยวเจอระเบิดข้าบอมข้าบอม
สกุลตลาหนีไปเดี๋ยวทางนี้พี่เคลียร์เอง
มาขอดีๆไม่ได้งั้นกูฆ่ามึงแล้วเอาน้องมึงแล้วกัน
โอ้เฮ้ วับ